ครับ ลูกแม่น้ำตาลครับยามมื้อเช้าครับ ก็สินอนกองกันอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้มีลูกบอลเล่นพร้อมครับ <laughs> ได้ยินเสียงโพโวเพเว <laughs> เดี๋ยวอีก2 มื้อครับก็สิครบเดือนแล้วครับ ครับ อันนี้ยามมื้อเช้าครับ พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้ มีนอนอุ้มลูกบอลบ่ ครับอันนี้กินนมอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปข้างนอกครับเพราะว่า ให้เพิ่นออกไปสูดอากาศข้างนอกนะครับอยู่แต่ในห้องครับ ครับพาออกมาข้างนอกครับ มาพ้อแม่น้ำตาลครับ โอ้ครับกินนมครับโอ้ ครับอันนี้หลงหมู่ครับหาหมู่บ่ได้พ้อครับ เอ๊ะสิไปไส ครับ หมู่เพิ่นครับ <laughs> กำลัง <laughs> ลุยทางนี้ครับทางนั้นหาบ่ได้พ้ออยู่ โอ้ ปลุกขึ้นมาเด้อครับ ครับ <laughs> เบิ่งครับ อันนี้อยู่ข้างนอกครับ อยู่ข้างนอกค่อนข้างสิ บ่ได้เลือกท่ากินนี่ครับกินยืนกินครับ อากาศเย็นดีครับ ช่วงเช้าครับแต่ว่าคันสายมาเนี่ย อากาศค่อนข้างสิ ร้อนครับเพราะว่าแดดครับแดด ครับเบิ่งด้านครับสระน้ำครับ ลมพัดจากสระน้ำขึ้นมาครับเย็นครับเย็น ส่วน ลูกแม่น้ำตาลครับกำลังโอ้ เอา อันนี้ยืนกินครับกินแต่ยืนกินได้กินสองข้างครับ ครับน้ำตาลยังบ่ได้ยอมนอนครับ เบิ่งครับ <laughs> ครับท่ากินครับ คันนอนนี่สิกินได้ข้างเดียวครับ ถ้ายืนอยู่ประมาณนี้ครับได้สองข้างเลยครับ กินเพราะว่าแถวละ ห้าครับ นมแม่ครับเบิ่งโอ้ อากาศค่อนข้างนอกค่อนข้างสิเย็นครับ โอ้ <laughs> เอามีหลุดข้างหลังพี่แม่ลูกเอาที่ทางหน้าข้างหน้าข้างหน้า ครับ ก็ต้องซอยคือเก่าครับ เพราะว่า เดือนหนึ่งนี่ถือว่ายังน้อยอยู่ครับ กินอยู่ข้างนอกครับ บรรยากาศก็สิดีครับ เบิ่ง ครับ เบิ่งครับด้านนี้ครับ
มันจะวิ่งเห่า
กำลังแซ่บครับ <laughs>
ปลูกอยู่
ครับเบื้องด้านหลังครับ ยังบ่อิ่มเลยครับใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบ10 นาทีครับ ครับ เพราะว่าตัวใหญ่ดูดเร็วครับค่อนข้างสิกินเก่งครับ แป๊บเดียวครับ โอ้ น้ำตาลยืนดนด้วยครับเอาครับเริ่มแล้วครับอิ่มครับอิ่ม เบิ่ง อันนี้ย่างครับ อันนี้เริ่มอิ่มแล้วครับ ครับถ้าอิ่มแล้วก็สิประมาณนี้ครับย่างเลยบัดนี้ครับ โอ้ โอ้ ก็สิเก่งแท้ครับรู้จัก แลนั่นมุงรัดแล้วครับ <laughs> เบิ่งเบิ่งโอ้ มาหยังลูกมาหยังมาหยังมาหยังคุณไปหาแม่ไปหาแม่ตาลเร็วๆ ครับย่างสะเลยครับ บ่ใครอยู่ที่ <laughs> ครับบ่มีเป้าหมายครับจักสิไปไสครับ <laughs> ครับหลังจากกินอิ่มแล้วครับ ครับเริ่มร้อนครับเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ออกข้างนอกครับ โอ้ มีขี่พร้อม ครับย่างวุ่นเลยครับ ถ้าอิ่มแล้วสิบ่กินอีกเลยครับ เอา <laughs> ยังเฟียหาอยู่ ครับครับไปแล้วครับจักสิไปไส โอ้เจ๋งเดี๋ยวโอ้พี่ลูกมาพี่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  โอ้แล่นเร็วแล่นเร็วครับมาทักทายแม่รวยครับ <laughs> โอ้ โอ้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 อย่าไปไกลเพิ่นลูกอย่าไปไกลเพิ่นมาพี่มาพี่มาพี่ โอ้ อยากมาเล่นนำแม่รวย <laughs> ธรรมดาซะบ่หึง ครับเองครับเองโอ้ แม่รวยอยากเล่นนำคือกันครับ เอาเอาเอา ครับบอกบ่เอาแล้ว <laughs> เออ ครับ โอ้โห มาสามเลยว่ะดิ <laughs> ครับยังบ่ยอมครับ <laughs> ครับมารวยครับอย่า เล่นนำหลานอยู่ครับ เออเอา <laughs> แต่ว่าเข้าไปบ่ได้ครับมารวยอยู่ในกรงครับ ครับนำบ่ไหวครับ <laughs> เออจับมาร่วมกันด้วยครับ โอ้อยากออกอยากออก <laughs> สิออกเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึงก็สิพาเข้าห้องแล้วครับ เพราะว่าออกมาบ่อยู่ที่เลยย่างวุ่นเลย <laughs> นี่ครับนี่ครับสองสามลาวเด้อ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องน้ำตาลครับสิเข้าเดือนแล้วครับเหลืออีก2มื้อครับ ติดตามรับชมในทาง เพจลุงรัสคอหมูย่างครับแล้วก็ทาง YouTube ครับ ลุงรัสคอหมูย่างคือกันครับครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ